สวัสดีตอนเช้าครับผม เราจะพามาดูหมายที่เราใส่ค้างไว้ครับ ใส่ไว้หลายวันแล้วน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งหมายนี้เนาะ นี่กับเหล็กเมื่อเช้าไม่โดนสักตัวเลย ไม่รู้เป็นอะไร คือไม่แตะแม้แต่เหยื่อเลยอะ มันจะถ่ายแต่ว่าแบตหมดเอแบตกล้องหมดครับไม่ได้ชาร์จลืม ตื่นขึ้นมาอ้าวชิหายแล้ว แบตกล้องหมดเลย ก็เลย ได้มาถ่ายตรงนี้ครับ หมายเดิมเออนี่ใส่บ่วง บ่วงเป็นบ่วงดีด เป็นบ่วงธรรมดา เนี่ยนะครับ ลุ้นได้แค่หมายนี้แหละ โอ้ สองตัวมาไงนะ <laughs> สองตัวแดง ยังไง ยังไงยังไง ดู ล่องเลย หนูเล็กป่ะ ชึบ ชึบ เอายังไง โอ้ยไม่โดนเลยทุกคน เป็นพ่อหนูตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่อีกวันนี้ ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่ยังไม่ ได้อีกนะผมก็น่าจะรื้อครับ ไปตั้งหลักใหม่ก่อน น่าจะมีตัวมากเลยแต่ไม่โดนเลย เอามาหน่อยมาหน่อยสักตัวหน่อย มาไหมมาไหม มาไหม อ้าว อ้าวบ่วงหาย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนทุกคน นี่นี่นี่ ปักไว้นี่นะ อุ้ย หายไปไหนนะ โอ้อยู่นี่ โอ้ อ่ะวันนี้ ได้หนึ่งแต้มครับ แต่ว่าเป็นลูกนะเนี่ยน่าจะเป็นลูก ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็จะเหลืออีกฝั่งนู้นครับ นะอีกสักแต้มไหม โอ้ย โอ้ดูทางเขาขึ้นกันตรงเนี้ย น่าแต่ว่าเป็นทางเก่า เก่าแล้ว เนี่ย ใยมุมขึ้นแล้วไม่น่าจะไม่มีตัวแล้ว อืมไม่ชนเลย ชึบ เงียบ ไม่มีแล้วทุกคน อู้หนองน้ำ แล้วก็ดักกุ้งไว้ อันยังใหญ่เลยนะ <laughs> นึกว่าใส่ปลานะ คงไม่มีอะไรแล้วนะ เหลืออีกสองคัน โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้สักตัวใส่ไว้ตั้ง ยี่สิบคันนะ ไม่ใช่ เกือบสี่สิบคันนะ อุ้ย ได้ตัวเดียว ลองดูพรุ่งนี้ครับ ถ้ายัง ไม่ติดหรือว่ายังไม่ได้อีกก็น่าจะรื้อก่อนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะไปรื้อครับ รื้อออกก่อน รื้อไปตั้งหลักใหม่ก่อน ไปทุกคน รอลุ้นต่อพรุ่งนี้ครับ